สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าครูติ๋วสาวนาจ้า
บ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผม
วันนี้นะคะเราก็ทำคลิปนะคะ ขอบคุณ 20,000 Subscribe
โอ้นะครับ ก็เป็นเวลา โอ้ นานอยู่เด้ เนาะ
ปีกว่าปะ
ปีกว่านานมากนะครับ
เกือบจะ 2 ปี
<laughs> ของครูติ๋วนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง 20,000 subscribe แล้วนะครับ
20,000 Subscribe
ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ FC ทุกๆคนที่ เข้ามาติดตามเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่แบบมากดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ จนเดินทางมาถึง
ครับ
20,000 Subscribe นะคะ ดีใจมากๆเลย
ก็ ไม่คิดว่าจะ มาถึงจุดนี้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนะมีคนติดตาม100 200 1,000 2,000นี่ดีใจมากเลยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจที่แบบว่าเราก็ ทำคลิปให้ทุกๆคนได้รับชมกันนะครับนะฮะอาจจะมีคลิปแบบว่าคลิปแกล้งกันบ้างก็มีคลิปทำกับข้าวก็มีนะ
<laughs> จ้า
แต่ว่าล่าสุดนี่ขายไก่
ขายไก่ ไม่มีเวลาทำคลิปอย่างอื่นค่ะ ขายไก่อย่างเดียว
ขายไก่แล้วก็ มีอะไรที่หาเวลาเฮ็ดคลิปอื่นอยู่ นะครับ ก็
ต้องรอติดตาม
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปทำงานเนี่ย
จะไปทำงานแล้ว จะแยกย้ายกันไปทำงาน
ต่างคนต่างทำที่ของตัวเองนะครับ เดี๋ยวก็จะไปซื้อไก่ แล้วก็ไป แมคโครนะครับ ไปซื้อไก่แล้วก็ กว่าจะกลับถึงบ้านก็นู่นแหละเที่ยง
เที่ยง
โชคดีที่แบบว่าหมักไก่เสร็จแล้วนะครับนะฮะ
เตรียมของไว้หมดแล้วเนาะ
ครูติ๋วก็จะไปทำงาน
ใช่
มันเฮ็ดหน้าที่ยังไงมันแล้ว
วันนี้ ทำหลายอย่างเนี่ย เขาจะเตรียมงานเกษียณ เจ็บแอลเลยเดี๋ยวนี้นะ
เจ็บหยัง
โอ้
ไม่ยกของหนักวะ
ย จังหวะ
ยกของหนักนะนี่เจ็บ ไหวบ่นะ
จังหวะ
ไปหาหมอบ่
ย่านอยู่
ต่างคนต่างทำงานนะครับ
ชูๆ
พูดแล้ว วันศุกร์หมดแล้วมานะ
เจอกันวันศุกร์ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กับ บ่าวเบียร์และคุณติ๋วนะคะ
ครับ
แล้วก็ สู้ๆเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้พักผ่อนกันเลยเนาะ
ตื่นแต่เช้า
ทำงานกันแบบทุกวัน
นอนดึกเมื่อคืนนี้ก็มาถึงบ้านก็ประมาณ
6 ทุ่ม
เที่ยงคืนกว่าจะอาบน้ำกว่าจะนอนอีก
<laughs>
นี่ยังลุกเกือบลุกบ่ขึ้นเลยเนี่ย
บ่
ก็เหนื่อย แต่ก็สู้เหมือนเดิมนะครับ เราต้องแบบว่า
ก็สู้เหมือนเดิม
สร้าง เราจะสร้างด้วยตัวเองให้ได้ เราจะ เก็บออมทีละนิด เก็บเงินไปเรื่อยๆนะบ่เกี่ยงงานเนาะ
ใช่ค่ะ
เก็บไปเรื่อยๆ
สู้ๆ
เราจะสร้างบ้านให้ได้ตอนนี้
<laughs> หาเงินถมที่กัน โอเค เดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายกันไปทำงานแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจคอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ ให้กับเราสองคนด้วยนะคะ
อย่าลืมมากดติดตามช่องบ่าวเบียร์ด้วยเด้อนะครับอีกแค่1,000 คนนะครับก็จะถึง 100,000 แล้วครับ
ก็ถึงแสน subscribe
ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวเบียร์ธาตุพนมด้วยนะครับ โอเคเราก็แยกย้ายกันไปทำงานดีกว่า เดี๋ยวก็จะไปซื้อไก่ละมันจะสายเนาะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปเห็นงานไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ